เปิ้นมาแจกกาโรงแรมสุดนาตั้งอีที่เขาเขานั่งเนี่ยเปิ้นก็เอาล่องัวนะมาเบาะใส่ตัวนี้ปื้นตารางเขาเป็นล่องัวเพราะนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เอาล่องัวมาใส่นี่เป็นวัฒนธรรมร่วมสมัยเนาะอันนี้เขาบอกว่าถึงอย่าง ลองคอเสื้อคำขอจันเจิมศักดิ์เนาะเปิ้นมีบัตรตอมแท็บคำใส่เป็นอันนี้สะท้อนวัฒนธรรมของเขาว่าตุ๊กไม่ได้กินมันมีภัยตามไฟสองต้องอันนี้เป็นอลังการอ้ายนี่คอยจนตาแดงปิ้งลิงเนาะ แล้ว
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวที่คุณถวัลย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมฟังได้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างมากนะครับ คุณถวัลย์บอกว่าไม่มีอะไรจะมากระทบผมได้เนี่ยนะครับความดีงามของเชียงใหม่ยังอยู่นี่ยังอยู่ในตัวของคุณถวัลย์เนี่ยชัดเจนฟังยากเหลือเกินครับพอเราฟังแล้วนะครับต้องขอประทานโทษ
คือ ผมคิดว่าสำหรับตัวผมนะฮะเป็นเบญจขันธ์นะฮะไม่ไม่มีสิ่งอะไรที่แน่นอนเดี๋ยวผมก็จะละล่างไปแล้วนะแต่สิ่งที่จิตวิญญาณผมนั่นคืองานของการสร้างสรรค์ผมที่จะทิ้งร่องรอยให้กับคนข้างหลังที่เดินตามมาผมคิดว่าอันนั้นเป็นเรื่องสำคัญกว่า